อยากให้เธอรู้อย่างนี้ฉัน หนูขอทาลิปแป๊บหนึ่งนะคะ ปากซิดมาก โอ๊ย คือหนูจะมาไม่นานแหละ จะบอกให้ โอ้ยผมติดซิป คือวันนี้เขาจะ สวัสดีครับ เราเพิ่งซ้อมเสร็จ นะครับ ก็เลยจะมา คุยกับทุกคนนิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้น ปากซิดมากแต่หนู วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าไปทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ขนตาก่อนนอน ว้า ว้าตาตีข้างอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน คือหนูแค่จะมาคุยเล่นกับทุกคนแป๊บเดียว ประมาณ 5 นาทีละกัน เพราะว่าพรุ่งนี้หนูมีสอบเยอะมากเลยทุกคน เราเล่นกับเอมมี่หรอ ไม่ใช่ ไม่ได้โดดเรียน หนูเป็นเด็กดีเสมอ อยากไปโรงเรียนชอบมาก ไปแล้วก็แบบไปนอนที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ ก็สอบได้จ้ะคุณครับ พรุ่งนี้อ่ะหนูสอบมีวิชาภาษาจีน สองวิชา ก็คือมีจีนเพื่อธุรกิจกับจีนแบบ สื่อสาร แล้วก็มีสอบ สังคม แล้วก็มีสอบอังกฤษ แล้วก็โอ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ โอ้ขอบคุณของขวัญค่ะ แล้วก็มีสอบอังกฤษทุกคน ใช่ แล้วก็มีสอบภาษาไทย คือท่องอาขยาน ใครเคยประสบปัญหา เกี่ยวกับการท่องอาขยานบ้างคะ แล้วหนูอ่ะเพิ่งสอบเสร็จยังไม่ได้อ่านสักตัวเลย หนูจะทำได้ไหม แล้วอาทิตย์ไหนที่สอบกลางภาคก็ไม่รู้ อาทิตย์หน้าสอบกลางภาค ถามว่าเรียนรู้เรื่องไหม ได้อยู่ ไม่หนูแค่จะมาไลฟ์ไม่กี่นาที มาคุยกับทุกคนก่อนแล้วค่อยไปอ่านหนังสือ หนูทำได้แน่นอน หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจ แต่แบบ ทำได้วิขอบคุณค่ะ ขยันสงสัยจะ คืออะไร จะมาแกะผมก่อน โอ้ย โห เฟอร์ซยิ่งดูอวดตังหูสวยปะ โบ ใส่ไหม มีโบด้วยมีโบเป็นของตัวเอง ใช่ทุกคนเอาหนูต้องไปตามสอบย้อนหลังเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราจะสู้ๆทำให้เสร็จภายในทีนี้นะคะ ไป เดี๋ยวผมก่อน โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ยลืมเลยว่าทุกคนได้ยินเสียงแจ้งเตือนหนูแล้ว แต่หนูยังไม่ได้ยินเสียงลืมหนู ทำทรงผมนี้ไปโรงเรียนเลยพรุ่งนี้จบ ไม่ได้เพราะฮาริซาแอสวานกัน อย่างนี้หนูต้องสระผมกันสิ ชาบูอร่อยไหมอร่อยมากๆเลยแหละหิวมากๆเลยแหละวันนี้ โอ้จะมานี่ด้วยขอบคุณทุกคนงานจับมือที่ผ่านมา ทุกคนมาให้กำลังใจเยอะมากเลยขอบคุณนะคะที่มาอวยพรกัน ขอบคุณครับผม สนุกมากเลยดูไหมได้คุยกับทุกคน แล้วแบบครั้งนี้เป็นรอบแบบหนูได้พิเศษ100ใบด้วย คุยกันฉ่ำ ทรงนี้คือไม่อาบนะเพิ่งซ้อมเสร็จค่ะ จะให้หนูทำผมสีชมพูเหรอ โอ้ยไม่เป็นไรทุกคน โอเคทุกคน เราจะไปแล้วนะคะ เราจะไปอ่านหนังสือกันแล้วนะคะก็มาฝันดีทุกคนละกันล่วงหน้าก็ ฝันดีนะครับผมคืนนี้ใครไปโรงเรียนหรือทำงานพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม ขอบคุณค่ะเราจะไปตั้งใจหนังสือแหละ วันนี้จะต้องอ่านให้ได้ บ๊ายบายค่ะฝันดีค่ะมาแค่นี้แหละบ๊ายบาย ฝันดี ฝันดีตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เหมือนกัน บ๊ายบาย